สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์ในกัมพูชากันหน่อยนะครับ ที่เอ่อมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก หลังจากที่มีการรณรงค์ให้เอ่อเลิกใช้สินค้าไทย ปรากฏว่ากลายเป็นสินค้าจำเป็นหลายอย่างนี่ขาดตลาดไปเลย แล้วราคาก็แพงขึ้นพรวดพราดเลยนะครับ
ค่ะ เห็นข่าวเหมือนกันค่ะ สร้างความไม่พอใจให้คนกัมพูชาเองเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มาจากบทความแล้วก็เสียงสะท้อนจริง ๆ จากฝั่งกัมพูชาเลยนะครับ มีอันนึงนี่ใช้ชื่อค่อนข้างแรงเลยว่าเขมรวินาศสินค้าขาดตลาด ราคาพุ่งสูง
โห ชื่อแรงมากนะคะ
ครับ ชื่อมันก็สะท้อนความรู้สึกคนตอนนั้นได้ดีทีเดียว วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันให้ลึกขึ้นว่า เอ๊ะต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วผลกระทบจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของคนเอ่อคนที่นั่นเป็นแบบไหน แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่เราน่าจะหยิบมาคุยกันได้บ้าง โดยเฉพาะจากมุมของคนกัมพูชาเองเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากการรณรงค์ของอดีตนายกฮุนเซนนะครับที่ก็ตั้งใจดีแหละอยากจะส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น
อืม สนับสนุนของในประเทศ
ใช่ครับ แต่ผลลัพธ์มันกลายเป็นว่าเอ่อพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาเองบางส่วนเนี่ยกลับกลับฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าที่มันขาดแคลนซะงั้น
เอ้า กลายเป็นอย่างนั้นไป
ครับ คือของที่เคยนำเข้าจากไทย พอมันหายไป ของท้องถิ่นอาจจะยังไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่ พ่อค้าบางคนก็ขึ้นราคาเลย มีรายงานว่าของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันนี่ หายจากชั้นไปเยอะ หรือถ้ามีก็แพงขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ
โห กระทบหนักเลยนะคะแบบนี้
หนักครับ จนมีเสียงบ่นแบบอย่างที่แหล่งข้อมูลเราอ้างถึงว่า นี่เหรอที่บอกให้เขมรสนับสนุนสินค้าเขมร หรือแบบมีความรู้สึกเจ็บปวดว่าเขมรกดขี่เขมรกันเอง
โอ้ ฟังแล้วรู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ
ครับ เรื่องมันแรงจนกระทั่งท่านฮุนเซนต้องออกมาพูดเองเลยนะครับ ออกมาเรียกร้องให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ หยุดเอาเปรียบกันเอง
Protectionism นะคะ เจตนาเนี่ยก็คืออยากจะปกป้อง อยากจะกระตุ้นการผลิตในประเทศ
อืม
แต่เอ่อในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ง่ายไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น
ครับ
สิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลฝั่งกัมพูชาก็คือ มันมีช่องว่างระหว่างนโยบายระดับบนกับความเป็นจริงในตลาดข้างล่างอะค่ะ พอประกาศนโยบายปุ๊บ กลไกตลาดเดิมที่เอ่อพึ่งพาสินค้าไทยอยู่มาก มันก็ชะงักทันที
อ๋อ หยุดเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าการผลิตในประเทศ หรือระบบการกระจายสินค้าในประเทศเองเนี่ยมันยังมันยังทดแทนไม่ได้ทันทีหรือยังไม่ดีพอ
เข้าใจครับ
มันก็เลยเกิดช่องว่าง เกิดการขาดแคลน แล้วก็เอ่อการฉวยโอกาสขึ้นราคาอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
พอพูดถึงตลาดชะงักนี่ ในข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่า มันกระทบหนักเบาต่างกันไหมในแต่ละพื้นที่ หรือสินค้าประเภทไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เออแหล่งข้อมูลที่เราดูมาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะคะแต่ภาพรวมที่สะท้อนออกมาเนี่ยคือผลกระทบมันเป็นวงกว้างเลย
อืม อืม
โดยเฉพาะพวกสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐาน ที่ปกติเคยนำเข้าจากไทยเป็นหลักนะคะ
ครับ
ดังนั้นไอความรู้สึกเขมรกดขี่เขมรที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ มันเลยมันเลยแรงมาก เพราะมันกระทบปากท้องคนโดยตรงเลย แล้วก็มาจากคนที่ก็น่าจะเป็นพวกเดียวกันแท้
อืม จริงครับ
ๆ มันทำให้เห็นว่าพอเกิดภาวะปั่นป่วนทางเศรษฐกิจแบบนี้ พลวัตทางสังคมหรือพฤติกรรมคนในตลาดเนี่ยมันมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ
ครับผม
การพยายามจะแก้ปัญหาจุดหนึ่ง มันอาจจะไปสร้างปัญหาใหม่ในจุดอื่นที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือความพยายามจะลดการพึ่งพาสินค้าไทย แบบแบบเร็วเกินไป โดยที่โครงสร้างระบบการผลิตในประเทศอาจจะยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ยังไม่แข็งแรงพอ
มันก็เลยส่งผลกระทบย้อนกลับมาที่ประชาชนผู้บริโภคเต็มๆเลย และจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เสียงวิจารณ์ส่วนใหญ่มันพุ่งไปที่พฤติกรรมฉวยโอกาสของคนในชาติเดียวกันเอง
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
มากกว่าที่จะไปโทษนโยบายหรือโทษปัจจัยภายนอกอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเรามองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ สองสาม ประเด็นหลักๆ เลย ประเด็นแรกเลยคือมันตอกย้ำว่าการพึ่งพาสินค้าจากข้างนอกมากไปเนี่ย มันก็มีความเปราะบางมีความเสี่ยงอยู่
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันการจะหันมาส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น ให้มันสำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่บอกว่า เอ้าหันมาซื้อของในประเทศกันเถอะ
ไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันต้องมาพร้อมกับการวางแผน การจัดการเรื่องเอ่อห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ภายในให้ดีมีประสิทธิภาพด้วย
อืม ตั้งแต่ผลิตจนถึงส่งถึงมือคนซื้อ
ใช่ค่ะ ต้องผลิตให้พอ ต้องกระจายให้ทั่วถึง ไม่อย่างนั้นมันก็จะสะดุดแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ แล้วก็สะท้อนออกมาจากความรู้สึกไม่พอใจของชาวบ้านเลยก็คือ มิติเรื่องจริยธรรมในการทำธุรกิจ
อ๋อ เรื่องนี้ก็สำคัญ
สำคัญมากค่ะ การฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าจำเป็นในช่วงที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลง เกิดภาวะขาดแคลนแบบนี้ มันมันบั่นทอนความรู้สึกความเชื่อมั่นของคนในสังคมนะคะ
ครับ มันกัดกร่อนความไว้ใจกันเองเลยนะ
ใช่ค่ะ มันทำลายความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลย
อืม เป็นบทเรียนที่ราคาแพงจริง ๆ ครับในแง่เศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วย
ใช่ แพงมากค่ะ และทั้งหมดนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่เอ่อน่าคิดต่อเป็นการบ้านให้เราเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือการที่ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนมากกล้าออกมาแสดงความไม่พอใจ กล้าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ อย่างค่อนข้างเปิดเผย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มันก็เปิดกว้างขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ออนไลน์เร็วมาก
ค่ะ เสียงเหล่านี้มันจะมีพลังมากพอที่จะไปเอ่อผลักดันให้เกิดการทบทวนนโยบายเศรษฐกิจการค้าในระดับใหญ่ ๆ ได้จริงจังไหม หรือว่า มันจะนำไปสู่การพัฒนากลไกอะไรบางอย่างที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อมาควบคุมราคาสินค้า มาป้องกันการเอาเปรียบกันเองแบบนี้ในระยะยาวได้หรือเปล่า
น่าติดตามมากครับ
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าจับตามองต่อไปจริง ๆ ค่ะ